ไปดูดอกไม้ที่จังหวัดเลยแล้วก็ต้องไปดูการละเล่นนี้ด้วยนะคะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเลยก็คือการละเล่นผีตาโขน ปีนี้เวียนมาอีกครั้งค่ะ ซึ่งก็เป็นประเพณีที่โดดเด่นของจังหวัดเลยนะคะ สืบทอดกันมายาวนานกว่า 400 ปี และปีนี้ยังมีความพิเศษที่จะมีอีก 7 ประเทศนะคะ ที่มาร่วมในงานมหกรรมหน้ากากนานาชาติด้วยจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราคุณเบญจมาศอักษรนิตมีบรรยากาศของการเตรียมงานมาฝากค่ะ
ทันทีที่เครื่องบินลงจอดที่ท่าอากาศยานจังหวัดเลยบรรดานักแสดงหน้ากากนานาชาติจากประเทศอินเดีย อินโดนีเซีย และผู้โดยสารที่เดินทางมาเที่ยวบินนี้ ต่างตื่นตาตื่นใจและประทับใจกับการต้อนรับของเด็กนักเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ที่โชว์การแสดงผีตาโขน และรำประกอบเพลงอย่างสนุกสนาน ขอถ่ายรูปคู่ไม่ขาดสาย เช่นเดียวกับที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายวันนี้บรรยากาศคึกคักมีชีวิตชีวาตั้งแต่เช้าโดยทุกภาคส่วนช่วยกันจัดนิทรรศการต่างคล้ายใช่เลย ที่เตรียมการแสดงหน้ากากนานาชาติจาก7ประเทศมาจัดแสดงให้เห็นถึงความคล้ายคลึงของวัฒนธรรมผีตาโขนของไทยที่หาดูได้ยากอีกทั้งสาธิตการทำหน้ากากแบบดั้งเดิมทรงผีตาโขนแต่ลวดลายดัดแปลงให้ทันยุคทันสมัยแล้วแต่ไอเดียและจินตนาการของแต่ละคน
ก็มีครับพวกเด็กๆที่ เด็กๆเขาเห็นแล้วก็เขาก็เอามาใส่ ส่วนมากก็วิวัฒนาการหมดนะครับ โลกทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมลายไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
แม้จะเป็นเพียงการซ้อมหนึ่งในขบวนแห่ผีตาโขนของเด็กนักเรียนโรงเรียนศรีสองรักที่น้อมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขบวนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่10และขบวนแห่พระเวสสันดรแต่ความสวยงามอลังการยิ่งใหญ่กว่าทุกปียังคงเป็นมนต์เสน่ห์ดึงดูดความสนใจให้ทุกคนหยุดดูประเพณีเก่าแก่กว่า 400 ปีนี้นอกจากสร้างความภาคภูมิใจให้ทุกคนแล้วยังเป็นการช่วยกันอนุรักษ์สืบสานมรดกวัฒนธรรมไทยให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองด้วย
ได้สืบสานได้ถ่ายทอด ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราให้คนต่างชาติได้รู้
ภูมิใจครับ เพราะว่าเป็นการยังไงครับโบราณ สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของจะเป็นสีสัน ต่างชาติส่วนมากเขาก็ ชอบพวกสีสันแล้วก็ซื้อเก็บไปของที่ระลึกอย่างเงี้ยครับ
หากใครต้องการมาสัมผัสความสวยงามและความอลังการของงานประเพณีบุญหลวงการละเล่นผีตาโขนและมหกรรมหน้ากากนานาชาติในครั้งนี้นะคะก็แวะเวียนมาได้ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยงานนี้เขาจัดขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 28 ค่ะวิรัตพงษ์ขวัญเมืองถ่ายภาพเบญจมาศอักษรนิตทีมข่าวสังคมรายงาน